สวัสดีค่ะเพื่อนจ๋ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางฟ้าพาแซ่บนะคะเพื่อนจ๋าเมนูวันนี้เดินเพื่อนจ๋านึกอยากกินเพื่อนจ๋าน้ำพริกปลาทูใส่มะเขือเพื่อนจ๋าอ้อเจ้าอ้อเจ้า ทำอ้อเจ้าทำนิดหน่อยเพื่อนจ๋าต้องรีบกินเด้อพอดีว่าข้างบ้านเขามีงานบวชเพื่อนจ๋าเพลงมาแล้วตึ้ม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 แล้วเพื่อนจ๋า อันนี้คือน้ำพริกปลาทูนะคะเพื่อนจ๋าใส่มะเขือเพื่อนจ๋าอันนี้ก็คือเห็ดเข็มทองทอดกรอบเพื่อนจ๋ามาเด้อมันเข้ากันไหมแต่อย่ากินแบบนี้เพื่อนจ๋าอย่ากินแปลกๆไม่แปลก มา อันนี้ใช้แทนข้าวเพื่อนจ๋า เห็ดเข็มทอง มาเพื่อนมา แซ่บๆด้วยกันเด้อรีบกิน ผักกาด ผักแก้มก็มีผักกาดขาวแล้วก็ผักลวก ได้อยู่ นี่เห็ดเข็มทอง เห็ดเข็มทองกินกับไอ้นี่กินกับป่นปลาทู อันนี้ผักลวก ฝนมา ฝนมาอีกจ้า เสียงเพลงมาฝนมาว้าวรีบกินรีบกินเพื่อน ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนเพื่อน เห็ดเข็มทองกับป่นปลาทู พริกปลาทู ผักลวก อร่อยเพื่อน อร่อย อร่อยมาก ไม่ได้ทำวิธีทำให้ดูเด้อเพื่อนจ๋า แบบว่าต้องรีบเพราะว่าฝนมันตก ฝนมันจะตก เดี๋ยวมันตกใส่สังกะสีมันเสียงดัง ไอ้โม่ เดี๋ยวมันลงกระเป๋าแม่ เพื่อน รถมาแล้ว รถแห่นาคเพื่อนๆ จ้ะ แห่นาคเข้าโบสถ์ เพื่อนจ้า มันจะฆ่าพ่อตาย เพื่อนจ๋า เพลงมาแล้วเพื่อน รถแห่นาคมาแล้ว โอเคค่ะเพื่อนๆจ๋าถ้าเพื่อนๆนะคะเข้ามาชมคลิปนี้นะคะชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ ให้กดแชร์และกดติดตามช่องนางฟ้าพาแซ่บด้วยค่ะเพื่อนๆจ๋าโอเคเจอกันคลิปหน้าเด้อสวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋าบ๊ายบายเพจมาแล้วเพื่อนๆจ๋า ไปแล้วไปแล้วบ๊ายบายเพื่อนๆจ๋า